สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ติดตามที่ผลออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจอง บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย วันนี้นะครับ โตโยต้าวีโก้สมาร์ทแคป นะครับ คันนี้แคปเปิดได้นะครับ ในราคาอยู่แค่แสนกว่าบาทนะครับ วันนี้ จะไปส่งมอบนะครับ ให้ลูกค้านะครับอยู่ที่ อำจังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาตั้งแต่บ้านถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ เราก็จอดเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็จะเดินทางต่อนะครับ ไปที่จังหวัดพะเยานะครับ ใครสนใจรถมือสองส่งได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้นะครับสภาพโอเคนะนะครับ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ ลูกค้า มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อะไรต่างๆ ก็ตามสภาพนะครับ แสนกว่าบาทนะครับ ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงราคา สี่ห้าแสนนะครับ เราก็ขายแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่อภาษีพรบน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปส่งมอบนะครับ ตอนนี้ถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้จริงนะครับ ถึงน้ำหนาวแล้วนะครับ วันนี้นะครับไปติดตามผมได้กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ดูนะครับ รถสภาพสวยจริงแท้แน่นอนนะครับ มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ลูกค้าก็ต้องไปเก็บงานเก็บรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ แต่อันนี้เราเก็บงานเก็บรายละเอียดมาให้แล้วขนาดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อกันเลยครับ ไปที่จังหวัดพะเยากันนะครับ วันนี้กับผมนิพนธ์ก็ประมาณบ่ายสองนะครับ น่าจะถึงครับ วันนี้ก็ไปสวัสดีลูกค้า ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ ไม่ได้เห็นรถเลยนะครับ โทรวิดีโอคอลกันอย่างเดียวหนึ่งเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะไปส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ วันนี้ไปกันดีกว่าครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ไม่ต้องมัดจำไม่ต้องโอนจองจัดส่งได้ทั่วไทยครับ ตอนนี้นะครับกำลังขึ้นเขาค้อนะครับ ดูนะครับปลายเขาครับหมอกลงนะครับ น้ำหมอกนะครับ เป็น ธรรมชาตินะครับ ที่อยู่ อ่าอยู่ในภูเขานะครับอำเภอเขาค้อนะครับ ตอนนี้นะครับ มาถึงตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ ขับมาเรื่อยๆนะครับ รถสภาพนะครับ เราทดสอบขับรถขับดีนะครับ ขับดีแน่นอนนะครับ ถ้ารถขับไม่ดีนะครับ เราคงไม่ถึงนะครับ ขึ้นเขาน้ำหนาวเขาค้อนะครับ นี่นะครับ ลูกค้านะครับ รถเราต้องมีคุณภาพนะครับ ขับส่งถึงลูกค้าแน่นอนนะครับ นี่นะ นี่นะ อ่ะนี่นะครับ เห็นไหมรถส่วนมากมีปัญหาครับเฮียก็เปิดฝากระโปรงนะครับ ส่วนมากเห็นไหมครับ แต่รถไม่ได้คุณภาพขึ้นเขาอะไรต่างๆ ความลงความร้อนดันขึ้นแน่นอนนะครับ อันนี้คือปกติหมดเลยนะครับ ถ้าลงทะเลหมอกมีนะครับ เดี๋ยวพาไปจุดชมวิวทะเลหมอกครับ ต่อไปก็มาถึงนะครับ จุดพักรถนะครับ พักรถนะครับ จุดชมทะเลหมอกนู่นนะครับ รถที่จะไปส่งลูกค้านะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ เป็น โตโยต้าวีโก้นะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็ ตอนนี้นะครับก็มาชมทะเลหมอกกันหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับ ลูกค้านี่เลย นะครับ อันนี้คือ ตรงนั้นจะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับฝั่งทางด้านนู้นจะเป็นผาซ่อนแก้วนะครับ แต่ตอนนี้เราคือหมอกมองไม่เห็นนะครับ ก็หมอกเยอะมากนะครับหนาๆเลย นะครับ นี่ครับกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ชมทะเลหมอกสวยๆกันครับ นี่ครับอำเภอง้าวนะครับ เราไปต่อนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องไปเส้นที่เชียงรายนะครับ เส้นนี้ ขึ้นถนนนะครับหนึ่งศูนย์สามแล้วก็ไปถนนหมายเลขหนึ่งครับ ยังอีกไกลครับเหลืออีกประมาณร้อยกว่ากิโลครับ ก็จะถึงบ้านลูกค้าก็ประมาณ อ่า สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ประมาณโดยประมาณนี้ออกจากบ้านแต่ตีสี่ครับ ยาวไปครับวันนี้นี่นะครับ ก็ฝนตกนะครับ ตลอดเส้นทางนะครับ ในการขึ้นมาส่งมอบรถลูกค้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ดินดินก็สไลด์ลงนะครับ ข้างทางก็เยอะแยะนะครับต้องระมัดระวังนะครับ นี่นะครับน้ำท่วมอะไรต่างๆ เลยเยอะแยะมากมายนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับลูกค้านะครับเหลืออีกแค่ประมาณหกสิบกิโลครับ ก็จะถึงที่พะเยานะครับ สวัสดีครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อยู่ที่อ่าจังหวัดพะเยานะครับ อยู่แขวงการทางนะครับอ่าอำเภอป่าแดงจังหวัด อันนี้คือจังหวัด เชียง
หมวดการทาง
หมวดการทางจังหวัดเชียงรายนะครับ สวัสดีคุณพี่ชายนะครับ สวัสดีนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับ เราส่งมอบจริงไม่ได้ ไม่ได้โอนมัดจำแม้แต่บาทเดียว ไม่ได้โอนจองแม้แต่บาทเดียว เงินบาทหนึ่งผมก็ไม่ให้จองนะครับ ก็คือลูกค้าส่วนมากนะครับ ที่ซื้อผ่านออนไลน์นะครับ จะโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับ ให้โอนมัดจำให้โอนจอง แต่ผมไม่มีนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ไม่มีการโอนมัดจำไม่มีการโอนจอง อยากได้รถคือวิดีโอคอลเท่านั้น วันนี้นะครับ เราก็จะได้รถคันนู้นกลับบ้านนะครับ แล้วก็คุณพี่ก็จะได้รถคันนี้นะครับ ใครมีรถเก่าอยากจะ turn เอารุ่นขึ้นมาใหม่ๆ เปิด cab ได้ ก็สามารถอ่าก็เข้ามาดูได้พี่เข้ามาขยับฝั่งนี้ก่อนเลยครับพี่อ่า เดี๋ยวนะครับปึ๊บยกเสื่อมก่อนเอานี่ นะครับปลาร้าของเรานะครับ เดินทางมาไกลนะครับ เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนไปหมดทั่วประเทศนะครับ อันนี้ผมขอมอบไว้พี่นะ อันนี้เป็นของฝากนะครับ อันนี้ว่าแมนว่าอันนั้นมาแถมอันนี้เป็นของฝากไว้ให้ ไว้ตำไม่กินนะครับ พี่เนาะอันนี้คือคันนี้นะครับ เป็น โตโยต้าวีโก้สมาร์ทแคป ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้ รถโดนตรงนี้มานิดหน่อยนะครับโดนหน้ามาหน่อยเคยทำสีมานะครับ แต่เราคือหนึ่งคันนี้มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายผ้าเบรกจานเบรกนะครับ ฟิล์มใหม่ ทุกอย่าง reset ใหม่หมด เริ่มต้นหนึ่งนะครับ คือพี่คือเริ่มต้นหนึ่งใหม่เลย ก็คือเวลานั้นก็ น้ำมันเครื่องก็อีกหมื่นกิโลน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายอีกสี่หมื่นกิโลพี่ค่อยไปเปลี่ยน หรือว่าครบหนึ่งปีพี่ค่อยไปเปลี่ยนก็ได้น้ำมันเกียร์กับเฟืองท้ายนะครับแต่น้ำมันเครื่องคือหกเดือนพี่เปลี่ยนหนึ่งครั้งเลย แบตเตอรี่สองปีนะแต่พี่อันนี้คือแบตใช่ให้ใหม่แล้วนะครับแบตเตอรี่ผมก็ให้ใหม่นะครับใครที่อยากจะได้รถมือสองแบบนี้ก็ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวผมขอถืออ่าอยากให้พี่พูดให้หน่อยอะไรให้หน่อยนะครับสำหรับร้านเราเป็นไงบ้าง
ดีครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจ่ายมัดจำ
เอาเลยไม่ต้องเกรงใจ
ชัดเจน
เอาเอาเลยตามสบาย
<laughs> ก็
แนะนำแนะนำร้านให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็ก็ก็ดีแล้วครับก็ไกลแค่นี้เขายังมาส่งครับ จากอีสานถึงเหนือ
จริงๆนะเนี่ย
สุดยอดสุดยอดครับ
เราอยู่ที่จังหวัดอ่าคือขึ้นเชียงรายนะครับติดเขตเชียงรายนะครับผมก็ต้องตีรถตีกลับนะครับอันนี้ รายการต่างๆพี่ก็มีค่าน้ำใจค่าน้ำมันให้พวกผมด้วยนะครับแล้วก็เราก็มาขับมาส่งไม่ได้ขึ้นสไลด์มานะครับเพราะว่าอยากจะทดลองขับรถว่ามันขับถึงไหมนะครับ ข้าม เขามีทั้งหมดกี่เขานะเริ่มต้นคือเขาน้ำหนาว น้ำหนาวเสร็จปุ๊บมาขึ้นเขาค้อเขาค้อแล้วมาเขาพึงเขาพึงแล้วก็มาขึ้นเขาอะไรก่อนจะขึ้น อ่าพามาพะเยาเราอีก มันจะมีเขาอ่า อะไรนะ จำไม่ได้เดี๋ยว
<laughs> ผมก็จำชื่อไม่ได้ครับ
มันมีสี่เขาขึ้นมานะครับผ่านมาทั้งหมดสี่เขาแล้วนะครับคันนี้สบายนะครับความร้อนไม่ดันนะครับเข็มน้ำมันปกติทุกอย่างนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับอันนี้เอาไว้ฝากเอาไว้ต้อนนะครับ นะครับอ่าก่อนจะจากกันไปให้พี่ฝากร้านให้นิดนึงนะครับขยับไปใกล้ๆเลยพี่ก้องฝากร้านให้หน่อยครับพี่
ว่าไง
อ่าแล้วแต่พี่เลยบอกว่าร้านนิพนธ์ออโต้คาร์เป็นยังไงที่พี่ดูพี่ดูจากไหน
โอ้ โอ้ ดีดี บริการดูจาก YouTube ครับ จาก YouTube ติดตามมานานแล้ว
นะครับ
ตอนนั้นยังไม่มีตังค์อยู่
<laughs> ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณพี่มากครับ
<laughs> เออครับ ครับครับครับ
แล้วเจอกันนะครับสำหรับวีโก้แชมป์ที่อยู่ร้อยเอ็ดเดี๋ยวไปส่งมอบให้เร็วๆนี้นะครับขอเก็บงานเก็บรายละเอียดก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ